ฮัลโหลสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายแล้วก็สอนการใช้ indicator นะครับ ที่ผมแจกไปแล้ววันนี้แล้วก็วันก่อนๆนะครับ ในหน้าจอที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็จะมี indicator อยู่ด้วยกัน 3 ตัว ตัวแรกเนี่ยก็คือเบอร์1นะครับ เป็น volume ของแท่งเทียนที่เป็นแท่งปัจจุบัน แท่งก่อนหน้า 1 แท่งแล้วก็แท่งก่อนหน้า 2 แท่งนะครับ แล้วก็มี indicator ตัวที่2นะครับ เป็นแนวรับแนวต้าน แล้วก็ indicator ตัวที่ 4 ซึ่งก็เป็นRSI บวกกับ MA นะครับ เดี๋ยวมาดูผมจะอธิบายนะครับ วิธีการใช้งานแล้วก็ logic ที่ใช้ในการเข้าออเดอร์นะครับ ในกรณีที่ คนชอบเทรดมือนะครับ เทรดมือเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วย indicator แล้วก็ EA God Base นะครับ ซึ่งเราจะใช้เครื่องมือประเภทนี้ที่ผมมีเนี่ยมาเทรดร่วมกันกับ God Bless You นะครับ ซึ่ง God Bless You ก็ตอนนี้มีอยู่ 5 เวอร์ชันเดี๋ยวท้ายๆผมจะอธิบายว่าในแต่ละเวอร์ชันเนี่ย ความสามารถมันมีอะไรบ้าง แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ คลิปวิดีโอนี้อาจจะนานหน่อยแต่ผมอยากให้ทุกคนพยายามฟังมันให้จบนะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่เพิ่งเรียนรู้วิธีการเทรดมือ แล้วก็แนวคิดนะครับ มันก็สามารถเป็นประโยชน์กับตัวของทุกคนเองได้นะครับ เริ่มกันที่ตัว volume นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า volume ที่จบไปก่อนหน้า 2 แท่งเนี่ยมันมี volume ที่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ volume ปัจจุบัน บวกกับเวลานะครับ ซึ่งเปิดไปแล้วแค่ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง แต่ว่าไม่ได้มี volume มากมายอะไรนัก ออกไปทาง เจ้าเอาของออกแล้วนะครับทำให้ volume มันน้อยนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงราคานะครับ อยู่ในโซนของแนวอะไร แนวต้านนะครับทำให้ มันกำลังรอเลือกทางอยู่ เนื่องจากถ้าเกิดมองแท่งเทียนย้อนหลังเนี่ย มันขึ้นขึ้นลงลงเป็น sideway มาประมาณเกือบ 20 ชั่วโมงนะครับ มันบอกได้เลยว่ามันน่าจะรอข่าวมากกว่า ข่าวทำให้มีการเปลี่ยนทางนะครับ ขึ้นหรือลงนะครับ เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับสำหรับคู่ EU ถ้า จะเอาให้ดีเนี่ย แน่นอนละจุดทองของเราเลยก็คือ รอหลังข่าวออก ถ้าข่าวออกเปลี่ยนไปทิศทางไหนเนี่ยก็เปิดตามไปเลยนะครับสำหรับวันนี้จะมีข่าว US ประมาณทุ่มครึ่งก็ลองเฝ้ากันดู ไปทางไหนก็ตามได้เลยครับ เพราะว่าเนื่องจากมันพักตัวนานแล้วนะครับ ต้องมีอะไรมากระตุ้น นะครับ แล้วก็ indicator ตัวด้านล่างนะครับ ก็ยังไม่ได้ส่อเจตนาให้มันขึ้นขึ้นลงลงหรือไปในทิศทางไหนนะครับ แต่ถ้าจำได้เนี่ย ผมเคยสอนแล้วว่า ไอ้ indicator ตัวที่อยู่ด้านล่างเบอร์ 4 เนี่ย เราสามารถใช้มันยังไง เราสามารถใช้มันก็คือมันตัดเส้นสีฟ้าขึ้นนะครับ เราสามารถเข้า buy ได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเรา buy แท่งนี้ เราก็ไม่น่าจะทำกำไรเนาะ มันขึ้นไปแค่ 90 จุด ก็ทำกำไรได้แหละ แต่มันน้อยเพราะว่ามันเป็น sideway นะครับ อันนี้ก็มาดูตัวอย่างนี้ สำหรับตัวข้างล่าง เห็นไหมครับ มันตัดมานะครับ คือแท่งนี้ตัดขึ้นปุ๊บปิดแท่งตัดเมื่อไหร่เราเปิด buy เลย เปิด buy ที่แท่งนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำกำไรประมาณ 400 กว่าจุดนะครับ อีกเคสหนึ่งก็คือแท่งนี้ตัดลง เห็นไหมครับ ตัดลงปุ๊บเราก็เปิด sell เลยนะครับ sell ก็กำไรไป 200 300 จุด แน่นอนแหละ God Base ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ God Base ก็เปิดออเดอร์แล้ว เดี๋ยวดูตัวอื่นบ้างดีกว่า เอาเป็น GU แล้วกัน สักนิด โอเค ตัว GU นะครับ ก็สังเกตว่าเริ่มที่ตัวด้านล่างก่อน เห็นไหมครับว่าแท่งนี้ มันปิดแล้ว ปิดต่ำกว่าสีแดง ถ้าเราเห็นสัญญาณตัวนี้เนี่ย แล้วเข้า sell ตามก็ได้กำไรไปประมาณ 590 จุดนะครับ ส่วนเรื่องของ volume แน่นอนตอนนี้มันน่าจะมีการพักตัวแล้ว เพราะว่าลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เกิดการพักตัวว่าจะไปทางไหนต่อ มีการ rebound ขึ้นมา 3 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะลงต่อหรือ <coughs> อาจจะลงมานิดๆหน่อยๆแล้วขึ้นต่อ แต่ว่าช่วงนี้ปอนด์ก็อ่อนนะครับ ก็ไม่น่าจะขึ้นแล้ว อาจจะต้องค่อยๆไต่ตัวลง แล้วก็ไปหาจังหวะ rebound เอาอีกทีตอนช่วงข่าว ตัวล่างนะครับ ผมชอบมันมากเลย เพราะว่ามันค่อนข้างแม่นนะครับ เห็นไหมครับ มันตัดลง ที่แท่งนี้นะครับ เราก็เปิด sell แท่งนี้ ก็กำไรไปแล้ว500 กว่าจุดนะครับ มาดูแท่งนี้บ้าง <coughs> เห็นไหมตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นก็คือแท่งนี้นะครับ แท่งต่อไปเปิด line เปิด buy นะ God Base เราก็ทำงานไปแล้วเรียบร้อย เนี่ย100 200 จุดนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูอีกสักครู่นึงแล้วกัน เอา AU ดีกว่า time frame โอเค <coughs> ตอนนี้นะครับ ราคาของ AU time frame H1 มาอยู่ในโซนของแนวรับ เอ้ย แนวต้านแล้วนะครับ แน่นอนเดี๋ยวอาจจะต้องรอสัญญาณสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่ ให้มันมีเจตนาว่าไปสักทางหนึ่งอ่ะ ไม่เบรกขึ้นก็ลงแล้วเราค่อยตามนะครับสำหรับตัวนี้เพราะอยู่ในโซนของแนวต้านแล้วนะครับ ส่วน indicator ตัวข้างล่างมาดูตรงนี้นะครับ มีการตัด เส้นสีฟ้าขึ้น เห็นไหมครับ ตัดเส้นสีฟ้าขึ้นเราก็กำไรเรียบร้อยแล้วเท่ากับเราเข้าออเดอร์ตามไปนะครับ แท่งนี้บ้าง มีการตัดสีฟ้าขึ้นนะครับ เข้าตามนะครับ buy ก็กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูอีกสักตัวอย่างตัดลงเห็นไหมครับ ตัดลงแท่งไหนแท่งนี้ เรียบร้อย sell ลงกำไรแล้วนะครับ แท่งนี้บ้าง sell กำไรแล้วนะครับ ค่อนข้างแม่นยำนะครับสำหรับ RSI ที่ผม modify มาคู่กันกับ MA นะครับ เดี๋ยวดูอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ยังพอมีเวลา AJ บ้างดีกว่า โอ้ AJ เหมือนกันเลย ก็อยู่ในโซนของ แนวต้านรอสัญญาณนะครับ ไม่น่าสนใจ ลอง บ้างไหม คู่นี้ก็เบรกแล้วนะครับ เบรกแนวต้านไปนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าต่อได้ แต่ volume ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เล็กลงเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับว่า volume แท่งก่อนหน้าเนี่ย ก็ค่อยๆเล็กลง ค่อยๆเล็กลง ซึ่งผมมองว่า volume มันบ่งบอกว่า คนไม่ค่อยเล่นแล้วครับ ตลาดไม่มี movement แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะเทเข้าไปซื้อหรือเข้าไปขายเนี่ย ในตลาดที่ไม่มี volume มันอาจจะทำให้เราเข้าผิดพลาดนะครับ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราเห็นแท่งสีเขียวเนี่ย มันใหญ่แต่ volume มันน้อย volume มันน้อยแต่แท่งใหญ่เนี่ยมันก็ดูทรงว่ามันก็เป็นแรงขับเคลื่อนน้อยๆนะครับ ซึ่งถ้า มันมี volume ใหญ่เข้ามาตู้มนึงเท sell เข้ามาเนี่ยเป็นไปได้ว่ามันจะเกิดแท่งเทียนที่ มีไส้ยาวๆนะครับ แล้วก็กลับตัวลงมาเป็นสีแดง แบบนี้ สังเกต volume ดีๆ ถ้า volume มันน้อยเนี่ย หรือ volume มันใกล้เคียงกันเนี่ย มันไม่มี movement ก็อย่าไปสนใจอะไรมันนะครับ โอเค มาอธิบาย Excel ดีกว่านะครับ God Bless You นะครับ มีตอนนี้ผมมีอยู่ 4 เวอร์ชันแล้วนะครับ เวอร์ชันนะครับ แบ่งเป็น 2 เฟสนะครับ ก็คือเฟสที่ 1 สามารถเทรดทองได้นะครับ 4.2 แล้วก็ 5.1 นะครับ ความแตกต่างของ 4.2 กับ 5.1 ก็คือ 4.2 เนี่ย มันจะมีระบบ Martingale แค่ 3 step ซึ่งเป็น 3 step ที่เหมาะสำหรับคนที่เทรดแม่นๆหน่อยนะครับ มันก็จะทำกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วน 5.1 ก็ มี 4 step ความแตกต่างระหว่าง 6.0 นะครับ 6.0 กับ 7.0 จะมี dashboard นะครับทำให้เรา control ได้นะครับ step ก็เหมือน 5.1 เลยสำหรับ 6.0 แล้วก็ 7.2 ที่ add เข้ามานะครับ จะมีการ modify ตัว step Martingale ให้เหมือนกับ Thai God ซึ่ง Thai God เนี่ยก็มันค่อนข้างอึดแล้วก็ทนอย่างที่เรารู้กันนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ ไม่มีความแม่นยำในการเข้าออเดอร์สามารถที่จะใช้เวอร์ชัน 7.0 มาเทรดได้เลยนะครับมันก็จะปลอดภัยมากขึ้นทำให้พอร์ตเรา สามารถกลับมาทำกำไรได้โดยไม่เสี่ยงที่จะล้างพอร์ตนะครับโอเคคลิปใกล้จะหมดเวลาแล้วขอบคุณนะครับ